กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้เป็นวันพฤหัสที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับจำนวนผู้ติดเชื้อนะวันนี้ท่านผู้ชมมาอัปเดตกันหน่อยช่วงสายๆอย่างนี้นะครับนะ หกพันเก้าร้อยหนึ่ง คนเนี่ยมาจากเรือนจำเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน และก็เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยสิบห้า คน แล้วเป็นการตรวจเชิงรุกเนี่ยสามร้อยสิบเก้า คน แล้วก็เป็นการ walk in พบเจอผู้ติดเชื้อประมาณสัก หกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนร้อยละของการตรวจพบเชื้อณวันนี้ก็คือ สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชม ถ้ามันเป็นตัวเลขที่จริงเนี่ยนะ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ส่วนการเข้าข่ายการติดเชื้อแบบ เอ ที เค สองพันหนึ่งร้อยหก คนนะวันนี้นะครับนะ เอาไปรวมกับ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ย อยู่ประมาณสัก เก้าพัน หน่อยๆ ท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับสำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อนะฮะนะ แล้วก็จำนวนผู้ที่หายป่วย รักษาตัวแล้ว เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบหก คนส่วนจำนวนผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ ไม่ว่าจะป่วยสีเขียว สีเหลือง สีแดงเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะ ตัวเลขอยู่ประมาณสัก เก้าหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน ส่วนสีแดงเนี่ยที่อาการหนักจริงๆเนี่ยคือต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยนะครับ ณ ขณะนี้เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คน แล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจณขณะนี้เนี่ย สี่ร้อยหก คน ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ละกัน คุณจะต้องรักษาตัวให้หาย เพราะฉะนั้นกำลังใจสำคัญครับเอากำลังใจผมไป ผมให้ครับ แล้วก็ท่านผู้ชมในนี้เนี่ยก็คงจะส่งกำลังใจให้ด้วยเช่นกันนะครับ ถามว่าทำไมสีแดงมันจำเป็นจะต้องหนัก มันเป็นอย่างนี้ พอเราป่วยโควิด สิบเก้า เชื้อมันลงปอด เชื้อมันก็จะไป จัดการที่ปอดเราใช่ไหม ปอดเราก็จะหายไป พอปอดเราหายไปเนี่ย การหายใจเราเนี่ยมันจะเหนื่อยมาก ผมเคยอ่านบทบทความอยู่บทหนึ่งเขาบอกว่าอยากรู้เนี่ยว่าป่วยโควิดแล้วมันหายใจเนี่ยนะ หายใจไม่ออกมันเป็นยังไง ให้เอาถุงพลาสติกเนี่ยคลุมหัวดู สัก สามสิบ วิ แล้วคุณจะรู้ถึงความอึดอัด นั่นคือภาวะของคนที่หายใจแบบโควิดหายใจไม่ออก นั่นคือปอดพัง และถามว่าทำไมต้องนอนคว่ำ เพราะว่าหัวใจอ่ะมันจะอยู่เหนือปอด หัวใจเนี่ยถ้าเรานอนหงายเนี่ย หัวใจมันจะทับทำให้ปอดแฟบลง การหายใจมันก็จะลำบาก เขาก็เลยจับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยนอนคว่ำลงเพื่อให้ปอดมันขยายได้ดีนะครับ ประมาณนี้ ส่วนไอ้เรื่องของไอ้เจ้าเครื่อง เอคโม เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เจาะไว้สำหรับช่วยหายใจท่านผู้ชมนะ ก็จำนวน สี่ร้อยหก ท่านเนี่ยแหละนะครับนะที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจก็คือเจ้าเครื่อง เอคโม นะก็ส่งกำลังใจให้ละกันเอาประมาณนี้นะครับนะส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตณวันนี้ท่านผู้ชม ห้าสิบห้า ท่าน แล้วก็เสียชีวิตสะสมเนี่ย สองหมื่นสองร้อยห้าสิบสี่ คนไปแล้วนะฮะณวันนี้นะครับนะก็ขอแสดงความเสียใจแบบสุดซึ้งเสียใจแบบมากๆเลยละกันกับการสูญเสียกับการจากไปทุกๆครอบครัวนะครับมาอัปเดตวัคซีนท่านผู้ชมนะฮะณขณะนี้เนี่ยแปดสิบหก ล้านนะครับ แปดสิบหก ล้านโดสจำแนกเป็นเข็มที่หนึ่งเนี่ยท่านผู้ชม สี่สิบห้า ล้านโดสนะครับแล้วก็เข็มที่สองเนี่ยสามสิบเจ็ด ล้านโดสเข็มที่สามเนี่ย booster เนี่ย สองจุดเก้า ล้านโดสครับประมาณนี้ท่านผู้ชมทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะได้รับวัคซีนครบแล้วหรือยังไม่ครบหรือยังไม่ได้รับแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับนะก็คือการ์ดอย่าตกการ์ดอย่าตกล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างแมสสองชั้นดูแลตัวเองแบบเข้มข้นต่อไปครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ